สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ยังเด็กมากชัยนาทพลาดได้ตัววันในคิด เอส ที บี ลุยฟุตบอลอาชีพ จากผลงานของทีมชาติไทยชุดยูสิบเจ็ดปีนะครับถึงแม้จะจบด้วยการเป็นรองแชมป์ อาเซียน ยูสิบหก ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอินโดนีเซียหลังแพ้จุดโทษออสเตรเลียเจ็ดประตูต่อแปด หลังเสมอกันในเวลา หนึ่งหนึ่ง จนมีรายงานว่าปรเมศละอองดีมีโอกาสลุ้นเล่นฟุตบอลระดับอาชีพกับทัพนกใหญ่ชัยนาทเฮอร์เบล อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานบอลไทย ดอท คอม ได้รับข้อมูลจาก เอส ที บี ว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะเจ้าปั๊บอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นกระดูกยังไม่ถึงนะฮะกับผู้ใหญ่แม้ว่าทาง เอส ที บี จะให้การสนับสนุนชัยนาทเฮอร์เบลอยู่แล้วก็ตามเถแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับ เด็กที่พวกเขามีหรือต้องส่งไปให้เนื่องจากทางนกใหญ่พิฆาตมีกลุ่มอะคาเดมี่ของพวกเขาที่กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอบจชัยนาทอยู่แล้วโดยเป็นอะคาเดมี่ที่เสียแฮงอนุชานาคาสายอดีตประธานสโมสรตั้งขึ้นมาโดยสำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีจะลงเล่นในศึก ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้โดยมีสี่ชาติร่วมโม่แข่งกันได้แก่ไทยเติร์กเมนิสถานบรูไนและอินเดีย โดยจะเอาทีมแชมป์กลุ่มและทีมอันดับสองที่ดีที่สุด ห้า จาก สิบ กลุ่มไปเล่น ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพซึ่งรอบสุดท้าย สิบหก ชาติจะคัดเอา แปด ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สิทธิ์ไปแข่งขัน ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันห้า ที่กาตาร์ต่อไปนะครับ ก็บทสรุปนะครับยังเด็กเกินไปนะฮะกระดูกยังไม่ถึงผู้ใหญ่นะครับในวัย สิบห้า ปีนะฮะถ้าหากไปเล่นอ่าแล้วโดนเตะมาแล้วมีอาการกระดูกกระเดี่ยวหักเนี่ยก็เป็นอันตรายนะครับแต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่มีนะฮะท่านผู้ชมเมืองนอกเนี่ยถ้าสิบห้าปีแข็งจริงเนี่ยเล่นลีกอาชีพได้เลยนะฮะอย่างเช่นลามินยามาลนะครับของทีมชาติสเปนที่ล่าสุดนั้นโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติสเปนก็เล่นให้กับบาร์เซโลนานะฮะก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะฮะสำหรับปรเมศละอองดีแต่เชื่อนะครับว่าอีกไม่กี่ปีได้เป็นนักเตะอาชีพสมใจแน่นอนนะครับ ก็อยากจะให้น้องรักษาดูแลตัวเองอย่างดีๆนะครับอย่าไป มั่วสุมกับเรื่องของมึนเมานะครับกินระบบระเบียบวินัยเพราะอนาคตน้องคนนี้เนี่ยสดใสจริงๆนะฮะเล่นดีนะฮะกระชากเลิกเลื้อยทางริมเส้นนี่สุดยอดไปเลยนะครับแถมยังมี วิสัยทัศน์ในการเล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่แอดมินชื่นชอบเลยจริงๆสำหรับน้องปรเมศละอองดีนะฮะก็เราลุ้นว่าจะได้เป็นนักเตะอาชีพขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็ ยังกระดูกยังไม่ถึงนะครับรอต่อไปเสียก่อนนะจ๊ะ ด่วนสารัชอยู่เย็นนะครับประเดิมนัดแรกพบกับทีมบอบลิสอากิตะสารัชอยู่เย็นของเรานะครับกองกลางห้องเครื่องตัวเก่งทีมชาติไทยเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวมเสื้อแล้วก็ยิ้มแป้นเลยทีเดียวโดยลงซ้อมได้แล้วนะฮะโดยเป้าหมายสำคัญก็คือพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นหรือว่าเจลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้าให้ได้นะฮะท่านี้จับตานะครับสารัชอยู่เย็นคาดว่าจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นเกมแรกกับต้นสังกัดใหม่ที่ญี่ปุ่นก็คือเกมลีกของเจลีกญี่ปุ่นสองนะฮะกับทีมเรโนฟายามากุชิ โดยมีคิวบุกไปเยือนบลอบลิสอากิต้าในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้เรียวนะฮะอดีตผู้ช่วยของมาโกโตะเทกุรุโมริซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือใหญ่ของเรโนฟายามากุชิรู้ดีถึงศักยภาพของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยของเรามีสิทธิ์ที่จะเห็นสารัชอยู่เย็นออกสตาร์ทลงสนามครั้งแรกบนเวทีลีกญี่ปุ่นในเกมนี้ด้วยและแฟนๆชาวไทยต้องรอลุ้นนะครับอาจมีเซอร์ไพรส์โดยจะได้ชมการถ่ายทอดสดทาง บี จี Channel นะฮะ มาดามแป้งโพสต์ยืนยันนะครับสมาคมฟุตบอลไทยใช้ วี เอ อาร์ Crosshair สาม ดี เทียบชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยเหรอครับ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโพสต์ยืนยันเองอย่างเป็นทางการว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้อัปเกรดใช้เทคโนโลยี วี เอ อาร์ Crosshair สาม ดี เทียบชั้นกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยข้อความที่โพสต์ระบุไว้ว่า สมาคมมีมติอัปเกรด วี อาร์ Crosshair สาม ดี ให้ใช้งานเหมือนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดการประชุมสภากรรมการประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยณห้องประชุมชั้นสองอาคาร เอฟ เอ Thailand หัวหมากการประชุมในครั้งนี้นำมาโดยมาดามแป้งนวลพรรณล้ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยองค์กรประชุมครบทั้ง สิบเจ็ด ท่านโดยมีวาระสำคัญเพื่อแจ้งให้ทราบและลงมติร่วมกันดังนี้ ยืนยันรายชื่อสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งจำนวน สิบหก ทีมและฟุตบอลไทยลีกสองจำนวน สิบแปด ทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โครงการพัฒนาผู้ตัดสินที่สมาคมทำอย่างต่อเนื่องการเตรียมความพร้อมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก่อนการแข่งขันฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน มีการอัปเกรด วี อาร์ เป็นแบบ Crosshair สาม ดี โดยเพิ่มกล้องจาก สิบสอง ตัวเป็นทั้งหมด สิบหก ตัวโดยเป็นการเพิ่มกล้องอีก สี่ ตัวบริเวณหน้าประตูทั้งสองฝั่งเพื่อรับรองการตีเส้นแบบ สาม มิติและเพื่อมุมมองในการพิจารณาการตัดสินที่ชัดเจนมากขึ้นเหมือนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและคาดการณ์ว่าจะพร้อมใช้งานก่อนการแข่งขันในช่วงเลกที่สองของศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพั ยี่สิบห้า การซื้อหูฟัง วี อาร์ ใหม่ให้ผู้ตัดสินทุกรายเพื่อการสื่อสารและทันสมัยมากยิ่งขึ้น การศึกษาระบบ วี อาร์ Lite เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานฟุตบอลไทยลีกสอง แนวทางการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า การแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมสำหรับการประชุมสภากรรมการครั้งต่อไปคือครั้งที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีขึ้นในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม